ห้าลัคนาราศีบ้านใหม่ รถใหม่ ของใหม่เกิดขึ้น ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลง มีความโชคดีเกิดขึ้น ได้ของขวัญใหญ่ในชีวิต ห้าลัคนาราศี ของใหม่เกิดขึ้น ดวงกลับมาปัง ได้ของใหม่ ทั้งบ้านและที่ดิน ดวงชะตาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง คนที่คิดว่าตัวเองโชคไม่ดี ก็จะเริ่มมีโชคเหมือนกับคนอื่นสำหรับคนที่ค้าขายก็มีเงินมากมาย ได้ซื้อของใหม่เป็นของขวัญให้แก่ตัวเองได้ ในเรื่องของขวัญที่จะซื้อให้แก่ตัวเองนั้น ก็จะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ อย่างเช่น บ้าน ที่ดิน หรือรถที่เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ทั้งนั้น ของใหม่เกิดขึ้น ได้แก่ ลัคนาราศีสิงห์ ลัคนาราศีกัน ลัคนาราศีพิจิก ลัคนาราศีมีน ลัคนาราศีมังกร หากตรงกับลัคนาราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ